เดี๋ยวมีการหลีกกันนะครับที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวครับ ข้างหน้านะครับกำลังเคลื่อนขบวนเข้าในรางที่2นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับธรรมดาที่262ครับ หัวหินกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวจะเจอกับ คู่จิ้นคู่เดิมนะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31นะครับ แหมเสียงดังรางนี่ดัง ไม่รู้เพื่อนๆเคยสังเกตกันหรือเปล่านะครับ รางแบบเหล็กใหม่ๆนะครับจะมีเสียงดังแปลกๆนะครับ ดังแบบกังวานนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตัวอาคารบ้านพักนะครับตรงนู้นก็ อาคารสถานีหลังใหม่นะครับแล้วก็นี่ครับชานชาลานะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ตรงทางด้านขวามือนี่ ก็ทำตัวหม้อนะครับของชานชาลายกสูงนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31นะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ครับ QSY 5206นะครับตัวนี้